11 มิถุนายน 2567 ที่นี่บึงกาฬครับ บ่ายโมงของวันนี้ ภารกิจของเราก็ยังคงเป็นการที่เราเพาะขยายเชื้อไตรโคเดอมาหรือว่าเชื้อราเขียวนะครับ นี่คือหัวเชื้อที่เราดำเนินการเพาะขยายนะครับ เราดำเนินการเพาะขยายใส่ข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบในลักษณะอย่างนี้ครับ เอาหัวเชื้อใส่เข้าไปในถุงข้าว2ทัพพีแล้วก็ ดำเนินการเขย่าเขย่าให้เข้ากันอย่างนี้นะครับ เมื่อเราดำเนินการเขย่าเขย่าให้เข้ากันดีแล้ว เราก็ใช้ไม้ เจาะรูครับเพื่อให้อากาศ เข้าสู่ถุงได้แล้วจากนั้นเชื้อเขาก็จะเริ่มทำงานนะครับ เราจะทำการเพาะไว้ประมาณสัก7 วันหรือ 5 วันเชื้อเขาก็จะเดินดีนะครับ เขียวค่อยๆเขียวขึ้นในลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือลักษณะที่เราเก็บไว้เพาะได้2คืนแล้วนะครับ เราเก็บไว้ตรงนี้ ส่วนที่เราทำการเพาะใหม่วันนี้นะครับ เกือบ100ถุงนะครับ ที่เราทำการเพาะเชื้อราไตรโคเดอมาหรือว่าเชื้อราเขียว เพื่อที่จะดำเนินการส่งให้กับที่ FC นะครับก็ต้องรอหน่อยนะครับ เราจะใช้เวลาให้เชื้อเดินดีประมาณสัก3วัน4วัน เมื่อเชื้อเดินดีแล้วก็จะ ดำเนินการส่งให้กับทาง FC ที่สั่งจองไว้นะครับ นี่ครับ เราทำการเพาะไว้เยอะเลยนะครับ ฤดูฝนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเชื้อราไตรโคเดอมานะครับ เป็นเชื้อราที่สามารถ ยับยั้งป้องกันโรคของไฟทอปธอร่าได้เป็นอย่างดี ไม่มีอะไรดีเท่ากับเชื้อไปปราบเชื้อนะครับ ในช่วงที่ฝนตกต่อเนื่อง 5 วัน 6 วันแบบนี้นะครับ ที่บึงกาฬนี่ฝนตกมา 5 วันแล้วนะครับ เพิ่งจะมาหยุดตอนบ่ายโมงของวันนี้เองนะครับเนี่ยครับดูสภาพดินจะแฉะสภาพแดดไม่มีเลยนะครับ มันแฉะอยู่อย่างนี้เพราะนั้นการใช้เชื้อราเขียวเนี่ยหลักวิธีใช้นะครับ เราก็จะเอาไปหว่านตามใต้บริเวณทรงใต้ทรงพุ่มนั้น เราหว่านในช่วงที่ ดินกำลังชุ่มชื้นเนี่ยถือว่าเหมาะสมนะครับ เพราะเมื่อเราหว่านไปแล้วเชื้อเขาก็ได้ความชื้น ได้อากาศที่เหมาะสม ได้สภาพแวดล้อมแสงแดดที่เหมาะสม เชื้อราเขียวเขาจะขยายเต็มพื้นที่ ขยายแล้วมีประโยชน์อย่างไร ราเขียวเขาก็จะทำหน้าที่ในการคุ้มครองระบบรากแถวๆนั้นไม่ให้เชื้อราไฟทอปธอร่าซึ่งตอนนี้น่าจะเริ่ม ระบาดได้ เพราะฉะนั้นเราก็เอานี่แหละครับ เชื้อราเขียวไป ไปหว่าน มันมีวิธีใช้อยู่ 2 วิธีนะครับ 1เราเอาเชื้อราเขียวนั้นมาขยายกับน้ำแล้วก็ ล้างกับน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยก็กรองเอาน้ำเขียวไปพ่นใส่ใบใส่กิ่งใส่ต้นใส่ดินไว้เลย วิธีที่2เราก็เอาหว่านไป ซึ่งทั้งสองวิธีนั้นก็มีลักษณะการกระจายเชื้อที่ต่างกันนะครับ ดังนั้นของผมนี่ผมจะใช้ทั้งพ่นและหว่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปป้องกันไว้เลยนะครับสำหรับราไฟท็อปฤดูฝนนี้นะครับ เราคงจะได้เจอนะครับ แต่ป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ